เราเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องสร้างบารมี ส่วนการทำมาหากินเป็นเรื่องประกอบ หรือเป็นเรื่องรอง เมื่อเราพบปัญหาต่างๆ ที่ประดังเข้ามาในชีวิต เราต้องอดทนและสุขุมรอบคอบ ในการแก้ปัญหา ซึ่งบางปัญหาก็แก้ไขได้ทันที บางปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องรอคอยเวลา แสวงหาวิธีการในการแก้ไขที่เหมาะสม เมื่อแก้ยังไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่า เราจะหมดหนทาง หรือหมดปัญญาในการเอาชนะปัญหา การรู้จักใช้เหตุผล ใช้สติปัญญา สาวไปถึงต้นเหตุ ให้เห็นปัญหาตามสภาพ ที่เป็นอยู่จริงๆจะช่วยทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด และนึกเสมอว่า ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ความกลุ้มใจไม่ได้ช่วยอะไร แต่การทำใจหยุดนิ่ง ทำใจให้ใสๆทำใจสงบสะอาดสว่าง จะทำให้เราพบทางออก และช่องทางความสำเร็จกันนะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ในอภิสัมพุทธคาถา ความว่า เนวทุเถนโยอัตถิ นะธัมโมนะสุภาสิตัง นิกมังทุเถยุนเชทะ โสจะสัพพินรัชตี เหตุผลสภาพธรรม วาจาสุภาษิต ไม่ได้มีในบุคคลผู้ประทุษร้ายเลย บุคคลพึงพยายามหลีกไปให้พ้น บุคคลผู้ประทุษร้าย ก็บุคคลผู้ประทุษร้ายนั้น ย่อมไม่ยินดีคำสุภาษิตของสัตบุรุษทั้งหลาย ในยามประสบปัญหา วาจาสุภาษิต ถือว่ามีส่วนสำคัญ ในการช่วยแก้ไขปัญหา ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น แต่คำสุภาษิตจะไร้ผลเฉพาะ ในหมู่คนพาลผู้ประทุษร้ายมิตร ไม่ว่าเราจะเจรจาดีเพียงใดก็ตาม จะใช้เหตุผลดีขนาดไหนก็ตาม หรือว่าเคยทำคุณมามากเพียงใดก็ตาม คนที่มุ่งหมายจะให้ร้ายเรานั้น ก็ไม่ยอมรับฟังอยู่ดีนั่นเอง เพราะขณะนั้นใจของเขามืดบอด ไม่สามารถที่จะเปิดใจ รับฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้น เหมือนดังเรื่องของพราหมณ์เนสาท ผู้มีจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความโลภ ได้ประทุษร้าย แม้กระทั่งพญาภูริทัตตนาคราช ผู้เคยมีอุปการะคุณมาก่อน เพราะความอกตัญญูของพราหมณ์นั่นเอง เป็นเหตุให้ภูริทัตตนาคราช ต้องประสบความทุกข์ใหญ่หลวงปางตาย เรื่องพราหมณ์ใจบอดจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ เมื่อครั้งที่แล้วหลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ พราหมณ์พาลูกชายเข้าป่า เพื่อไปหาเนื้อตามปกติ แต่หาไม่ได้สักตัว เกรงว่าถ้ากลับบ้านมือเปล่า จะถูกภรรยาตำหนิเอา จึงคิดว่า ทางที่ดี ควรไปขอแก้วมณีจากพญานาคภูริทัตตะดีกว่า เพราะตอนนี้ พญานาคภูริทัตตะคงขึ้นมา รักษาอุโบสถศีลในป่าใหญ่ แต่ว่า เมื่อได้มาพบแก้วมณี ในมือของอารัมพายก็คิดอยากได้ แม้ว่าลูกชายให้สติพ่อว่า จะคิดโลภอยากได้ของของคนอื่นเลย แต่เนื่องจากพราหมณ์ถูกความโลภ เข้าครอบงำใจเสียแล้ว จึงไม่เชื่อฟัง นอกจากไม่เชื่อแล้วยังดุลูกชายว่า เจ้ายังเด็กอยู่ จะรู้เรื่องอะไร เงียบไปเถอะ พ่อจะจัดการเอง ว่าแล้วก็ได้เดินเข้าไปคุยกับพราหมณ์อลัมพายว่า แก้วมณีที่สมมติว่าเป็นมงคล เป็นของดี เป็นของน่าปลื้มใจ สมบูรณ์ในลักษณะของแก้วที่ท่านถืออยู่นี้ ใครเป็นผู้มอบให้ท่านมา อลัมพายบอกว่า แก้วมณีนี้ พวกนางนาคมาวิกา ประมาณหนึ่งพันตน ล้วนมีตาแดง พากันนั่งแวดล้อมเอาไว้ วันนี้บังเอิญว่าเราเดินไปในป่าตั้งแต่เวลาเช้าตรู่ เดินไปตามหนทางใหญ่ และได้พบแก้วมณีดวงนี้ ซึ่งพวกนางนาคพากันทิ้งไว้ แล้วก็ดำดินหนีไป เนสาทพราหมณ์ ประสงค์จะลวงอลัมพาย จึงประกาศโทษถึงแก้วมณีว่า ท่านพราหมณ์ แก้วมณีเกิดแต่หินนี้ ถูกเก็บรักษามายาวนาน สามารถยังประโยชน์ให้สำเร็จได้จริง อย่างไรก็ตาม เมื่อบุคคลขาดความ ระมัดระวังในการเก็บรักษา ไม่รู้วิธีใช้อย่างถูกต้อง แก้วมณีดวงนี้ที่ได้มา โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของ มักนำความพินาศ ย่อยยับมาสู่ผู้ที่ได้ครอบครองอลัมพายฟังแล้วก็เกิดความสับสน ว่าแก้วมณีที่ตัวเองได้มานี้ เป็นทุกขลาภหรือเปล่า หากครอบครองไว้ จะเกิดหายนะหรือไม่ จึงไต่ถามพราหมณ์เนสาท เพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งว่า แก้วมณีนี้เป็นของวิเศษถึงเพียงนี้ จะนำเหตุร้ายมาให้เราได้อย่างไรล่ะท่านพราหมณ์ พราหมณ์เนสาทโกหกว่า อันที่จริง หากท่านเก็บรักษาไว้ให้ดี และรู้จักใช้เวทมนต์คอยกำกับ ก็ไม่เสียหายอะไรหรอก มีแต่จะนำประโยชน์มาให้ฝ่ายเดียว แต่ที่ท่านได้มาโดยไม่ได้รับอนุญาต จะช้าหรือเร็ว ผู้เป็นเจ้าของก็ย่อมมาตามทวงคืน แต่ข้าพเจ้ารู้วิธีเก็บรักษาแก้วมณีดวงนี้ ท่านจงมอบให้เราเถิด แล้วเราจะให้แท่งทองหนึ่งร้อยแท่งแก่ท่านเป็นเครื่องตอบแทน อันที่จริงอาลัมพายนะไม่ค่อยอยากจะได้แก้วมณีนี้สักเท่าไหร่นัก เพราะยังมองไม่เห็นประโยชน์ที่แท้จริง แต่ก็มีชั้นเชิงยังบอกว่า แก้วมณีของเราเป็นคนแลกเปลี่ยนด้วยโค หรือรัตนะ เพราะเป็นแก้วมณีอันบริบูรณ์ในลักษณะทุกอย่าง เราคงขายท่านไม่ได้หรอก พราหมณ์ยังไม่ลดละความพยายาม ได้ถามดูว่า ถ้าท่านไม่แลกเปลี่ยนแก้วมณีด้วยโคหรือรัตนะ ก็เป็นเช่นนั้น ท่านจะให้เรานำอะไรมาแลก ท่านต้องการอะไรก็ จงบอกมาเถิด อารัมพายบอกว่า ใครก็ตามที่สามารถ บอกที่อยู่ของพญานาคผู้มีเดช ยากที่บุคคลใดจะล่วงเกินได้ คนนั้นจะได้ครอบครองแก้วมณีอันรุ่งเรือง โดยรัศมีดวงนี้ พราหมณ์เนสาทสงสัยว่า พราหมณ์คนนี้คงเป็นครุฑแปลงมา เพราะสงจะไปจับนาคกินเป็นอาหารเป็นแน่ อารัมพายจึงออกตัวก่อนว่าท่านพราหมณ์ เราไม่ใช่ครุฑแปลงมาหรอก เราไม่เคยเห็นครุฑมาก่อน เพียงแต่เราเป็นผู้สนใจงูพิษ คนทั่วไป รู้จักเราว่าเป็นหมองูชื่ออารัมพาย เนื่องจากพราหมณ์เนสาท เคยลงไปเที่ยวนาคพิภพมาแล้ว จึงรู้ว่าพญานาคนั้นมีอานุภาพมาก มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถประทุษร้ายนาคได้ แต่ถ้าพญานาคโกรธขึ้นมาแล้วก็ สามารถ รวบรวมไพร่พลมาเผาเมืองทั้งเมือง ให้ย่อยยับไปได้อย่างง่ายดาย จึงนึกดูหมิ่นอารัมพายว่า พราหมณ์คนนี้ไม่รู้จักอานุภาพของพญานาค แต่ถามว่าท่านมีกำลังอะไร มีศิลปะอะไร ท่านมีของพิเศษอะไรหรือ จึงไม่ยำเกรงต่อพญานาค อารัมพายก็ได้บอกที่มาของมนต์ทิพย์ ให้เนสาทพราหมณ์ฟัง พราหมณ์เนสาท แม้รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่มีใครสามารถทำร้ายพญานาค ผู้มีฤทธิ์กล้าได้ แม้พญาครุฑก็ใช่ว่าจะเล่นงานพญานาคได้ง่ายๆเพราะมีครุฑจำนวนไม่น้อย ที่ถูกพญานาคที่มีฤทธิ์เดชมาก ทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต แต่เพราะตัวเองเกิดความโลภอยากได้แก้วมณีดวงนั้น จะได้นำไปอวดภรรยา จึงตัดสินใจว่าจะบอกทางให้กับอาลัมพาย แต่ก็สาหันมาขอความเห็นจากลูกชายว่า ลูกสมทัต เราสองพ่อลูก ต่างก็รู้จักสถานที่ ในการบำเพ็ญอุโบสถศีล ของภูริทัตตพญานาคราช เราน่าจะรับแก้วมณีนี้ไว้ และบอกทางให้แก่อาลัมพาย คงไม่เป็นไรหรอก เพราะถึงอย่างไรพราหมณ์โง่นี้ ก็คงถูกพญานาคภูริทัต ฆ่าตายภายในพริบตา สมทัตกล่าวว่า คุณพ่อ ภูริทัตตนาคราชบูชาคุณพ่อ ผู้ไปถึงที่อยู่ของท่าน แต่คุณพ่อกลับไม่รับแก้วมณีนั้น พอมาตอนนี้คุณพ่อกำลังจะประทุษร้าย ผู้มีอุปการะคุณ เพราะความหลงไหลในแก้วมณีดวงนี้ พ่อจะได้บอกที่อยู่ของผู้มีพระคุณ ให้กับอารัมพายเลย หากคุณพ่อปรารถนาทรัพย์ ภูริทัตตนาคราชก็คงจะมอบให้ เพราะท่านมีความเมตตาต่อเราสองพ่อลูกอยู่แล้ว พ่อจะคิดทำลายมิตรภาพกับผู้มีศีลเลย คำแนะนำของลูกนั้น ดูเหมือนว่า จะไม่เข้าไปอยู่ในใจของพราหมณ์เลย เพราะในใจนั้นคิดอย่างเดียวว่า ต้องครอบครองแก้วมณีดวงนี้ให้ได้ ส่วนว่าเขาจะได้แก้วมณีสมปรารถนาหรือไม่ อีกทั้งพญาภูริทัตตนาคราช จะต้องประสบทุกข์ภัยอย่างใหญ่หลวง เพราะการประทุษร้ายมิตร ของพราหมณ์นี้อย่างไรบ้างนั้น เราคงต้องมาติดตาม รับฟังกันต่อในวันถัดไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ